จัดงานเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นศูนย์การค้าแห่งใหม่ย่านสุขสวัสดิ์นะคะที่พร้อมรองรับกลุ่มลูกค้าในทุกเพศทุกวัยอย่างแท้จริงสำหรับศูนย์การค้าศิลามาร์เก็ตโดยบริษัทศิลามาร์เก็ตจำกัด โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณศิลาเยี่ยนะคะประธานกรรมการบริษัทศิลามาร์เก็ตจำกัดร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Grand Opening นะคะศูนย์การค้าศิลามาร์เก็ตภายใต้ธีมพรหมลิขิตนะคะที่ได้แขกรับเชิญคนพิเศษพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มเด่นคุณงามเนตรเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ความเป็นมาของศิลามาร์เก็ตนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยก็อย่างที่คุณศิลานะครับเป็นนักลงทุนนะครับที่ทำเรื่องโลจิสติกมาก่อนนะครับเราได้มีโอกาสมาร่วมธุรกิจกับทางศิลามาร์เก็ต ก็ ทาง TPI ทางคุณศิลาเนี่ยก็ทำเรื่องโลจิสติกนะครับแล้วก็สนใจที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเราก็เป็น consult ที่ปรึกษาด้านการตลาด ดูแลเรื่องพวก retail ค้าปลีกค้าส่ง ก็เลย มีโปรเจกต์มาเสนอทางคุณศิลาก็ถูกใจ ซึ่งลูกค้าหลัก key หลักของเราก็คือตีน้อยนะครับพอเราบอกว่ามีตีน้อยเนี่ยมันก็เหมือนเป็น magnet ที่สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจ ก็คุณศิลาก็โอ๊ยอันนี้ใช่ เพราะก่อนจะเปิดเนี่ยเราก็ต้องมีร้านเด่นร้านดังนะครับ ตัวนี้แหละก็ทำให้เรา เริ่มต้นร่วมธุรกิจกับทาง TPI ครับ เราเริ่มต้นเลยเนี่ยเราให้มีการส่งโปรไฟล์ร้านค้าก่อน เราเองก็กั้นใจพอสมควรนะครับ โดยปกติตลาดทั่วไปเนี่ยใครมาทั่วไปเขาก็อยากรับ แต่เราเนี่ยไม่นะฮะเราให้ร้านค้าทุกร้านนะครับ ส่งโปรไฟล์รูปชื่อโลโก้เว็บไซต์ต่างๆ เพื่อมาคัด ร้านค้า เพราะในแง่ของเราเนี่ยมันต้องมีการจัดสรร ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยเราปล่อยให้ลูกค้าทุกร้านเนี่ยสามารถเลือกได้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ mix ตามที่มันเหมาะสม ใช้คำ market เนี่ยมันเป็นคำที่ง่ายๆ แต่จริงๆเนี่ยศิลามาร์เก็ตเนี่ยก็คือศูนย์อาหารขนาดใหญ่นะครับที่คัดสรรร้านค้าร้านอาหารอร่อยจากทั่วกรุงเทพเลย ย่าน ดังๆสะพานหันสำเพ็งโบเบ้โจ๊กสามย่านอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากจะนำร้านอาหารอร่อยจากทุกย่านมาอยู่ในศิลามาร์เก็ตเราครับ
ผมคิดว่าศิลามาร์เก็ตไปได้ดีครับมีพี่เน่งช่วยเขามีประสบการณ์ต้อง10กว่า20 ปีแล้วครับเขาจะมีรู้จักที่แม่ค้าดังๆที่ขายดีๆ ที่มีชื่อเสียงนะครับมาลงที่ศิลามาร์เก็ต ผมคิดว่าไปได้ดีครับ
ได้ครับก็ยังไงก็ขอกล่าวแทนคุณศิลาก่อนแล้วกันนะครับ ก็จริงๆก็ฝากไม่ใช่เฉพาะคนสุขสวัสดิ์นะครับ อาจจะเป็นชาวกรุงเทพมหานครชาวธนบุรีนะครับ ที่อยู่บริเวณโดยรอบศิลามาร์เก็ตยินดีให้บริการนะครับ เพราะศิลามาร์เก็ตเนี่ยเราพรั่งพร้อมไปด้วยร้านอาหารชั้นนำต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุกี้ตี๋น้อย ร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นเคฟโอริโนะกิกกี้จากพัทยาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในตลาด หรือศูนย์อาหารขนาดใหญ่ของเรานะครับ มีอาหารครบทุกอย่างทั้งไทยเทศเผ็ด ไม่เผ็ดขนมอะไรมีครบหมดนะครับ ก็ยังไงฝากเรียนเชิญมาชิมนะครับ ครบทุกอย่างแน่นอนครับครับ สถานที่ตั้งของเราก็อยู่สุขสวัสดิ์ซอย 22 ซอย 24 นะครับ ศูนย์เราเนี่ยจริงๆก็กึ่งๆจะเปิด 24 นะครับ เพราะด้านหน้าเรามีสุกี้ตี๋น้อย ก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึงตี 5 เซเว่นอีเลฟเว่นเปิดเที่ยงคืน แต่ศูนย์เราเนี่ยเราคาดหวังว่าจะให้บริการร้านค้าเนี่ยตั้งแต่มื้อกลางวันจนถึงมื้อค่ำนะครับไปจนถึงดึกค่อนข้างไปถึงดึก โดยเราจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ